สวัสดีครับ วันนี้ สิบห้า มกราคม หกสี่ นะครับ OTractor มีรถหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด DT นะครับผม คันนี้มีใบดันกับผานหกนะครับ เครื่องดีมาก เกียร์ดีมาก ท้ายไม่หอนเลยนะครับ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้ สดมากครับ สดมากเดิมๆเลยครับ ขับง่ายนะครับ เดี๋ยว ให้ลองขับเทสรถดูนะครับ อ่าเครื่องแน่นๆเลยครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยเครื่องดีเกียร์ดีเดิมๆบ้านๆเดิมๆทั้งคันเลยครับคันนี้ ใช้กันยาวๆเลย เช็คพร้อมใช้นะครับคันนี้ อ่าไปนิ่มๆครับ เครื่องดีๆนิ่มเลย นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ หรือเข้ามาลองรถด้วยตัวเองได้นะครับ ที่อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับผม คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถูกมากๆสภาพนี้ราคานี้นะครับ หาไปใช้ไม่ผิดหวังครับผม สนใจโทรด่วนเลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผม OTractor อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับผม อ่า ขอบคุณครับ